Smoke my kush oh my booze yeah ยังอยู่ตรงนี้ smoke every day smoke every day Smoke มาคุดอยากบอกคุณว่าผมแม่งรักคุณที่สุด จะรักคุณต่อไปโดยที่ไม่มีหยุด แค่จะว่ายังไงก็ว่ากันไป แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุหรือภายนอกใช่ไหม มันอยู่ที่ใจ ฉันจะอยู่ข้างเธอแบบนี้ต่อไป และเธอล่ะยังอยากจะอยู่เคียงข้างฉันไหม มันอาจจะดูเป็นเพลงไม่น่าฟังฉันขอร้องเธอกด replay และลองไปฟังใหม่อ่ะนี่มันเสียง nonallrice ไงมันไม่ใช่เสียงใครแต่เธอคิดว่าฉันเป็นยังไงและเธอสบายดีไหมและเธอนั้นเป็นอย่างไรคิดถึงเธอแทบตายอ่ะดูแลตัวเองดีๆนะเธออยู่ทางนั้นเธอเป็นไง ฉันก็ดูแลตัวเองดีที่สุดรอวันที่เจอกันไง ฉันจะไม่นับวันรอไม่นับวันที่เราจะได้เจอกันปล่อยมันผ่านวันปล่อยมันไปอย่างไงอย่างงั้นขอแค่ได้เจอวันที่ฉันได้เจอเธอแค่นั้นใครจะว่ายังไงก็ว่ากันไปและฉันไม่เคยจะสนใครสนแต่เธอไง เธอคิดยังไงฉันยังคิดถึงเธออยู่เรื่อยไป เธอล่ะยังคิดถึงฉันไหมไม่ใช่แค่พิมพ์ในเฟซไม่ใช่พูดในข้อความอ่ะอยากจะเห็นการกระทำเธอจริงๆว่ะไม่รู้หรอกนะเธอจะคิดไงอ่ะทำไมมันยังคิดถึงเธอแม่งอยู่เรื่อยไป ยังคิดถึงเธออยู่แม่งล่ำไป และฉันไม่เคยคิดที่จะสนใครแค่จะดูถูกหรือว่าแม่งดูผิดอ่ะคุณแม่งก็ลองเข้ามาดูอีก และฉันก็มีแค่เธอคนเดียว I love you bitch แค่ว่ายังไงก็ว่ากันไปแล้วมาไปหนักหัวใครแค่ทำอยู่ตรงนี้แค่แล้วแบบนี้ต่อไป แค่มองว่าเพลงน่าเบื่อแม่งก็มองกันไปดิแม่งก็เหยียดกันไปดิไม่ได้ทำให้ชอบนี่ไม่ได้ทำให้เพื่อแซะนี่ทำเพื่อตามเพื่อจากใจไม่ได้ทำเพื่อใครปล่อยใจออกไปกับเพลงดิ yeah.